สบายดีพี่น้องมันนี้พี่น้องมาเบิงความดื้อของไข่มุกนี่พี่น้องญาติโทรศัพท์นะ่แม่โนโน่ล,ลูกสิดาวลงตาเบิงนั่นกะอันนั้นน้อยหนึง่งซ้ำน้อยหนึง่งลมเสิตังดื้อหลายออโอ้ยผุ่นเมียหากลาหนล่างให้มุซ้านี้ แซบหลายบอ่อืมแซบบอ่อะทักทายลุงป้าก,ก่อนไหมสบายดีเด้อสบายดีพี่น้องอะแม่ตบมือกันตบมือสัมเซกันไปใส่ผุดาผุดาผุดาบ่ยู่บอลเก่จาจักน่อยเลยเดี๋ยวนี้ ปุ <speaking <speaking ่นไปไอ้เห็นก่อไก่ไปจ้าพี่พี่อันนั้นบ่แม่ลูกอันนั้นมาสร้างกิ๊กไก่เบิ่งนี่ลูกโดยอสอนเด้สอนเ้กิ๊กอพุ่นน่ะพุ่นน่ะมลูกพี่น้องเอ้ยบ่ธรรมดาเด้นางน้องนี่ไดุ๋่นบัเอ้ยเฮียนนั่นเอ้บ่ได้เฮ็ดคาดบตัวเองิ๊กของเอยบกเลย พื่นพื่นพื้นที่ไปใส่ที่น้นนทนำทักทายกันมาไว้ลูกไูกทุลงป้าน<ม>ด,ด,ด้ได้ยเห็นไหนทูๆทุ่ห็นไหนชูๆทุ่ห็นไหนลูกทู่กรไขมุกโอเคโอเคเพื่องลินเพื่อนกันสะเลยไม่อย่างหันอเอาเข้าไปเลยเข้าไปเลยมึงม่เปิดให้ก่อน Ui à Ui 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 nè Ui cho mẹ Ui nè như thế quất lên mẹ như thế quất lên đuổi em rồi อู้ยูยเก็บความดื้อเอาไว้เพื่อนเบิงตอนชุนญ่มาว่าเป็นน้ไใดพี่น้องอเก็บไว้ทั้งเอ้ยเพื่อนทั้งน้องเพื่อนเนะาะหักแต่ว่าตอนนั้นตอนกินาดาตอนอยังน้อยฮันมิตรไทยวิดีโอเอาเก็บไว้เพราะว่าโบโบฮันได้หูเห็ดรั้นเถื่อมาตอนนี้มิตรว่าเอาเอาลงยูทูปไว้ ไว้เพิ่นเบิง่งจิ๊บโอ้ยปีนมาหาแม่เบิง่งปีนมาหาแม่เบิง่งค่อยๆเด้อลูกลูกกันเห็ดแหงโคตรไขมุกเพ่อน <c oughs> เอ้ยเอ้ยอฮ้ยเงไ,ไปเลยไปเลยเงี้ยนะเอ้ยโอ้ยโนโนโนลูกบวก,กัดมันมันแตกได้โนโน่ห no, no. ุ่นขันเขียว เข่าซอกเต็มปากแล้วเนาะอันนี้หวานกันนิ่มหวานจังนกูนะกูนะไปใส่ไปใส่เจิดเนาะทูดเดอ้อสบายดีเดอนะ้อเนาะหักแพงไข่มุกเด้อเอ้ยจินดาพร้อมเดอ้อพี่น้องเดอ้ออ่ะจำมันิ้มหวานกัน